พี่ชิวถามจริงยำเมื่อวานอะอร่อยไหม
หืมโคตรอร่อยน้องเสียดายน้องกินไม่ได้ถ้าน้องกินได้นะรับรองติดใจชัวร์
เหรอพี่ชิวแล้วพี่ชิวน้องขอถามเลยหน่อยดิ ทำไมพวกเราต้องขึ้นมานั่งบนนี้ด้วยเนี่ยมันสูง
<laughs> ก็ลมมันเย็นนะดิและอย่างนะ วู้ ดูวิวดิโคตรสวยเลยเนี่ยดูพระอาทิตย์ดิกำลังตกดินแล้วเนี่ย
อืมจริงด้วย ลมก็เย็นวิวก็สวย เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นได้กับพี่ใช่ไหมเนี่ยมุมโปรดพี่เลย เฮ้ยน้องน้อง นู่นนู่น
ไหนไหนชีต้ามาสอนเจ๊เลยขาเดียวอ่ะมันทำยังไง
อ่ะงั้นเจ๊ถือเดี๋ยวหนูทำให้ดู ไหนไหนนี่นะเจ๊ขั้นแรกนะเจ๊อะต้องขาที่เจ๊อะขนาดขึ้นแล้วก็ยึดไว้ทีนี้เจ๊ก็ไปเลยแล้วเจ๊ก็ยกขาข้างนี้ไว้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ อ่ะลองทำลองทำดู
เจ๊จะทำได้ไหมเนี่ย
น่าได้
โอ้ยขอก่อนนะขอก่อนนะ
อ่า
อ๋อเจ๊ให้เฮียสอนขี่ขาเดียว
น้อง มานี่มานี่
อ๋อขิงอะเหรอ ว่าแต่ขิงคืออะไรอะ
เอาขิงก็คือการที่เราพูดโมโมไงแบบไปท้าเขาว่าแบบทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เปล่าอ่ะเอาไหม
อ๋อเข้าใจแล้วพี่ชิวเอาเลยเอาตามสบายเลย
น้องดูพี่นะ เฮ้ยวันนั้นน่ะพี่เห็นคนขี่ล้อเดียวกับสเก็ตบอร์ดพร้อมกันน่ะโคตรเท่เลยเท่กว่าขี่ขาเดียวอีกโอ้
เฮ้ยเจ๊ สองคนนั้นอะขึ้นไปทำอะไรอะ
นี่ชีต้าไม่รู้เหรอว่าพี่ชิวอะกำลังขิงเราอยู่
ขิงนี่ที่มาสีเหลืองปะ
โอ้ยไม่ใช่มันคนละความหมายพี่ชิวอะกำลังดูถูกเราอยู่หาว่าเราขี่ขาเดียวอะไม่เท่ต้องขี่ล้อเดียวกับสเก็ตบอร์ด
อ๋อท้าทายเหรอ
ชีต้าทำไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงเจ๊เห็นหน้าปะ
เห็นดิหน้าอย่างกระตูนลิง
พี่ชิวเฮียขี่ได้เฉย
เงาอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย คนขี่แล้วกับสเก็ตบอร์ดพร้อมกันได้อะ ก็เฉยๆแหละถ้าเก่งจริงอะนั่งขี่ขวายข้างไปเลยดีกว่ามั้ง
ชีต้าโดนขิงมาอีกแล้วทำได้ไหม
เรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวจัดให้
<laughs> น้องพี่บอกเลยว่าครั้งนี้ชีต้าไม่ได้หรอก
น้องก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ชิว เห็นยัง
พี่เห็นแล้ว ยังทำได้อีก
เป็นไงเจ๊เห็นหน้าพี่ชิวปะ
ทีนี้อ่ะหน้ายุ่งเหมือนปลาบู่ชนเขื่อนเลย
พี่ชิวเห็นไหมว่าเฮียนั่งชิวเลย
พี่จะไปรู้หรอว่ามันขี่ได้อะ น้อง พี่รู้ละ เฮ้ย นั่งไขว่ห้างอ่ะมันก็จอกไปถ้าเก่งจริงอ่ะก็ได้สองเครื่องมาเลยดิ
ชีต้าได้ยินไหมยังจะขิงอีกเป็นไงครั้งเนี้ยไหวไหม
ไหวดิเจ๊แค่สองเครื่องเอง จิ๊บ
ตายตายขี่ไม่ได้หรอกสองเครื่องอ่ะเครื่องเดียวอ่ะก็ขี่ได้ก็ตายอยู่แล้ว
น้องก็ว่าขี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ชิว อันนี้ยังจะขี่ได้อีกอ่ะ
พี่เห็นแล้ว
เป็นไงเจ๊เห็นหน้าพี่ชิวปะ
เห็นดูซิว่าครั้งหน้าจะกล้าขิงอีกไหมทำได้ขนาดนี้แหละ
พี่ชิวเอาไงต่อ
เอางี้แล้วกัน เฮ้อสองเครื่องอ่ะมันก็จอกไปถ้าเทพจริงเก่งจริงอ่ะก็ขี่สามเครื่องมาเลยดิ
เป็นไงเจ๊เห็นหน้าพี่ชิวปะ
เห็นดิหน้าโคตรเหวออะดูซิครั้งเนี้ยจะกล้าท้าอีกเปล่า
น้องลงมา งานเนี้ยมันต้องจัดหนักแล้ว
โอ้ยชีต้า
เฮ้ยลงมาไหมอะนะ
ชีต้า สวัสดีสิทธิ์ด้วย
น้องด้วย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปเนี้ยจบเร็วเพราะอยู่ๆอ่ะฝนก็ตกหนักก็เลยถ่ายต่อไม่ได้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ